ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใดนอนอยู่ ฝันเห็นกระปอมกาหางยาวหรือกระปอมกาคอแดง เพิ่นว่าจะได้ลาภจากผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ แต่ว่าอาจสิมีเคราะห์เพราะถูกทำร้ายก็เป็นไปได้ เป็นทุกขลาภ ส่วนมากจะได้ลาภก่อนมีเคราะห์ เลขนำโชค 14 15 16 17 47 45 46 42